ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุนันทนันชัยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ สุขภาพเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็คือว่าตั้งแต่เกิดมาปุ๊บ ก็จะเป็นโรคโลหิตจางมาตั้งแต่เกิดนะคะเหมือนกับว่าไปโรงเรียน เข้าแถวร้องเพลงชาติปุ๊บก็จะเป็นลมทุกวัน จนอาจารย์บอกว่าไม่ต้อง เข้าแถวแล้วค่ะ แล้วยิ่งวิชาพละนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่ได้เรียนกับเขาค่ะ ได้แต่นั่งขอบสนามดูเพื่อนเล่นกัน เพราะว่าจะเป็นลมแล้วอาจารย์รับผิดชอบไม่ไหว จนเรามาทำงานค่ะ พอทำงานปุ๊บ เหมือนกับว่าจะเป็นโรควูบ ยืนเดินอยู่ในไซด์ไลน์แล้วก็จะวูบ ทางโรงงานพาไปที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าหมอบอกว่าเส้นเลือดสมองตีบ แล้วก็ถ้ามาช้าไม่เกิน 2 ชั่วโมง อาจจะเป็น อัมพฤกษ์อัมพาต พอ admit ICU ปุ๊บหมอเขาก็เติมทั้งเลือดทั้งน้ำเกลือ แล้วก็ หมอเขาจะคอยลุ้นค่ะว่าถ้าเราฟื้นมาปุ๊บเนี่ย เราจะเดินได้ไหม เราจะเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายหรือเปล่า หลังจากนอนประมาณ 17 วันค่ะ ฟื้นขึ้นมา พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บ หมอจะให้เราท่องว่าวันนี้อากาศดีจัง พอเราท่องได้ ดูจากสีหน้าหมอแล้วหมอดีใจมากกว่าเราอีกค่ะ หมอก็โล่งว่าเราปลอดภัยไม่เป็นอัมพฤกษ์ แต่ว่าโรคในตัวเรามันไม่หายค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าอาการมี 3 โรคนะคะ เส้นเลือด เม็ดเลือดจางที่เขาเรียกว่าทาลัสซีเมีย เส้นเลือดสมองตีบตามมา แล้วก็ กล้ามเนื้อหัวใจ แล้วเราทำงานส่วนมากงานที่เราทำเป็นผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพนะคะ จะต้องใช้สมอง จะต้องคิดปัญหา หลังจากนั้นก็จะแจกจ่ายงานให้ลูกน้อง แล้วเราเป็นโรคแบบนี้บางทีคิดมากๆคิดก็ไม่ออก พอจะ แจกจ่ายงานให้ลูกน้อง ลูกน้องทำงานกลับมาไม่สำเร็จก็ทำให้เราเครียด ยิ่งเครียดยิ่งเป็นค่ะ แล้วก็มันจะเหนื่อย เพลียตอนเช้าไม่อยากจะตื่น พอไม่อยากจะตื่นปุ๊บ มันต้องบังคับตัวเอง พอเราบังคับตัวเองปุ๊บ มันจะต้องแบบว่าทำงานอยู่ต้องหายใจแบบนี้ค่ะ ให้ออกซิเจนเข้าเต็มปอด ต้องทำอยู่บ่อยๆ มันถึงแบบว่าจะดำรงชีวิตเราอยู่ได้ ก็คิดอยู่ในใจนะคะว่า เราจะไปวันไหน แล้วเป็นแบบนี้ ชีวิตเราจะอยู่ถึงวันไหน รู้สึกว่าทำงานไปเครียด หายใจลึกๆ ต้องหายใจลึกๆตลอด แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่เขาปกติเนี่ย เขาจะเป็นเหมือนเราไหม ชีวิตเขา ต้องหายใจเหมือนเราไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เจอจุดเปลี่ยนนะคะ ก็คือว่าเราทำงานแล้วหลังจากนั้น ก็จะมีพี่ที่ทำงานคนนึงค่ะ เขาบอกว่าเราไม่ค่อยสบาย เริ่มแรกเลยนะคะ เขามาแนะนำเอนไซม์ให้เรากินบอกว่าเราเป็นคนป่วย กินตอนเช้ากับก่อนนอน พอได้มาปุ๊บมันจะหายจริงเหรอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่มีอะไรที่ มันจะดีขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว ก็เลยลองทานดู หลังจากนั้นปุ๊บ ก่อนนอนเราทานเอนไซม์เช้ามาปุ๊บ ตั้งนาฬิกาปลุกตื่นขึ้นมาอ่ะตื่นขึ้นมาไม่เพลีย มาทำงานรู้สึกว่ามันดีหรือว่าเรามโนกันแน่ ก่อนนอนก็กินอีก คราวนี้กินได้ประมาณ 5-6 วัน แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ เป็นวันที่หมอนัดพอดี พอกินได้ 5-6 วันไปหาหมอปุ๊บ เรากินวาฟาริน 5 มิลลิกรัม หมอจะต้องตรวจค่า INR ซึ่งตอนนั้นหมอบอกว่าค่า INR ของคน กินวาฟารินเนี่ยจะต้องอยู่ 2-3 พอเราไปตรวจเลือดปรากฏว่าเลือดเราอยู่ที่ 2.6 มันดีขึ้น ก็เลยมาเล่าให้คนที่เอายาให้เรากินฟัง เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเพิ่ม เพราะเราเป็นเส้นเลือดสมองตีบ เขาอยากให้กินบาโคไท แล้วก็วิกอรี่เบอรี่ไนท์เขาเอาอะไรให้มาเราจัดหมด เพราะว่าเราอยากหาย หมอนัดไปตรวจอีกรอบนึง คราวนี้หมอประหลาดใจเลยค่ะ ผลเลือดปรากฏว่าดีเหมือนคนปกติ นะคะ ระดับที่ว่าเลือดข้นก็เหลว ออกซิเจนในเลือด ก็เยอะ แบบว่าเราไม่ต้องหายใจแบบนี้อีกแล้ว หายใจเหมือนคนปกติได้เลย เราก็เลยลองดู เดินลงลายทั้งวันว่ามันจะเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ แล้วหมอก็ให้เราไปตรวจ ไต ตับ ออกซิเจน ปรากฏว่าทุกค่าอยู่ในมาตรฐานของคนปกติหมดทุกอย่าง ก็คือในใจก็อยากให้หมอลดวาฟารินลง ก็คือเราไม่ต้องกินวาฟาริน แล้วก็กินแต่อาหารเสริมตัวนี้ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปตรวจ กับหมอเป็นประจำ เหมือนว่าไปพบปะหมอเฉยๆ โดยไม่ต้องกินยาที่เป็นสารเคมี อันนี้ก็คือเป้าหมายหลัก แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าสุขภาพของตัวเองดีขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณสินค้าดีๆจากมาสเตอร์พีซด้วยนะคะ ที่ทำให้เรามีวันนี้ ซึ่งเราคิดว่าเราไม่อาจจะมีวันที่เรา มีสุขภาพที่ปกติเหมือนคนทั่วไป คิดว่าเราจะต้องเป็น คนที่เป็นโรคเลือดจาง เดินไปที่ไหน มีแต่คนมองว่าหน้าตาเราจะแปลกๆ ตาจะเหลือง หน้าจะซีด พุงจะโต แต่ตอนนี้เรากลับมาเกือบปกติค่ะ เหมือนคนปกติ ถ้ากินไปอีกหน่อยคิดว่าตัวเองต้องสวยเลิศแน่นอนค่ะ